كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
ศอดะกอลลอฮุลอาซีมนะครับขอบคุณน้องวันอัสรีแวเต้นะครับจากบางโอเจตันหยงลิมอนะครับที่อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในส่วนของการแข่งขันมหกรรมตาดีกาในครั้งนี้นะครับ
ถัดไปนะคะก็จะเป็นการเปิดพิธีโดยประธานในพิธีก็คือท่าน โยฮันเบนฮาวันนะคะท่านนายอำเภอจะแนะของเรานะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฮัลโหล บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ในส่วนของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก่อนจะพิธีเปิดนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดเดียวนะครับสำหรับน้องๆนะครับ โรงเรียนตาดีกาต่างๆหรือว่าทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับถ้าหากว่าใครเป็นลมเป็นแล้งหรือว่ากำลังจะหน้ามืดนะครับเรามีส่วนในส่วนของเต็นท์พยาบาลให้บริการอยู่นะครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่จากรพสต.ดุซงยอนะคะมาให้บริการณที่นี้เลยนะคะ ค่ะ
ในการนี้ขออนุญาตแนะนำตัวพวกเราทั้ง3ท่านก่อนนะครับผมนายมูฮัมหมัดเจแวหัวหน้าสำนักปลัดอบต.ดุซงยอรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
ดิฉันสุรินาอายุค่ะนักพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงยอค่ะ
Dan juga saya Meli Abah daripada kampung Mekse.
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ ก็ ลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญ ท่าน โยฮันเบนทาวันนะคะท่านนายอำเภอจะแนะของเรานะคะเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ พร้อมคณะนะคะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญ ผู้บังคับการทหารพราน 4911 นะคะท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนะคะท้องถิ่นอำเภอนะคะผอ.โรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญบนเวทีได้เลยค่ะ
และในการนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุสุงยอนะครับคณะผู้บริหารและก็สมาชิกสภาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้ท่านนายกได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ
ขออนุญาตโชว์ได้ไหมคะ นิดนึงพอดีข้างหลังเขามองไม่เห็น
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนในอำเภอจะแนะประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายอัมรศักดิ์บาโดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุสุญญอและชมรมตาริกาตำบลดุสุญญอในนามผู้ดำเนินการจัด มหกรรมกีฬาตาริกาตำบลดุสุญญอครั้งที่ 13 ประจำปี 2567 และประชาชนชาวตำบลดุสุญญอขอพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานมหกรรมกีฬาตำบลสุญญอในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลดุสุญญอได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของงานศาสนาวัฒนธรรมโดยการจัดกิจกรรมต่างๆที่ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเห็นความสำคัญการอนุรักษ์วัฒนธรรมมลายูให้คงสืบทอดต่อไปนอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลได้ตระหนักและให้ความสำคัญของการเล่นกีฬา เสริมสร้างพลานามัยเด็กและเยาวชนให้แข็งแรง ปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเล่นกีฬาเพื่อเป็นเกราะป้องกันยาเสพติดอบายมุขรูปแบบตลอดจน เพื่อการสร้างความสามัคคีที่ดี ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลดุสุญโย จึงได้ความร่วมมือจากชมรมตาดีกาตำบลดุสุญโยจัดโครงการมหกรรมกีฬาตำบลดุสุญโยประจำปีงบประมาณ 2567 โดยจัดกิจกรรม 2 รูปแบบดังนี้ 1. กิจกรรมกีฬากลางแจ้งประกอบด้วยฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อรวมทั้งกีฬาพื้นบ้าน 2. กิจกรรมวิชาการภาษาและวัฒนธรรมมาลายูประกอบด้วยการประกวดอ่านอานาซีดการประกวดอ่านคัมภีร์อัลกุรอานเป็นต้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานมหกรรมกีฬาตาดีกาตำบลดุสุญโยครั้งที่ 13 ประจำปี 2567 ต่อไปขอเรียนเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พวกเราทุกท่านนะครับ เรียนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอ ท่านปลัดอาวุโส ท่านปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำตำบลดุซงญอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้แทนผบชก.ที่ 49 ครับท่านผู้แทนผู้กำกับสภ.จะเนะ ชมรมตาดีกาตำบลดุซงญอ ผู้นำศาสนา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอ คณะกรรมการจัดงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ข้าพเจ้ามีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมตาดีกาตำบลดุซงญอครั้งที่ 13 ประจำปีพ.ศ. 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจแทนน้องๆเยาวชนนักเรียนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือที่เราเรียกว่าตาดีกา ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวตำบลดุซงญอทุกท่านนะครับที่ได้เห็นถึงความพยายามและความตั้งใจจริง ของ ราชการส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.ดุซงญอ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ตำบลดุซงญอที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดให้มีกิจกรรม ทางศาสนา และการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถทั้งในส่วนของภาควิชาการ ก็คือภาษาและวัฒนธรรมมาลายู ส่งเสริมในเรื่องของงานศาสนา และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ส่งเสริมเด็กและเยาวชนได้เล่นกีฬาออกกำลังกาย เพื่อเป็นเกราะป้องกันในเรื่องของยาเสพติด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีตลอดจนการมีส่วนร่วมของประชาชนองค์กรกลุ่มเยาวชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ขอขอบคุณในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะครับ ตลอดจนน้องๆนักเรียนศูนย์ตาดีกาที่มีส่วนร่วมให้เกิดผลสัมฤทธิ์ สมประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขออำนวยพรให้ทุกท่าน ทั้งหลายนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหมด และพี่น้องประชาชนชาวตำบลดุซงญอทุกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีงาม การงานที่เราได้ทำถูกตอบรับจากเอกองค์ลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ พวกเราได้สมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานมหกรรมตาดีกาตำบลดุซงญอครั้งที่ 13 ประจำปี 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ฮัลโหลขอเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อที่จะจุดพลุนะครับแล้วก็สมาชิกสภาคณะผู้บริหารเชิญด้านล่างนะครับ น้องๆเจ้าหน้าที่แจกพลุนะครับ ให้กับท่านนายกท่านนายอำเภอท่านปลัดอาวุโสท่าน ผู้ใหญ่บ้านเจ้าของพื้นที่นะครับท่านกำนันตำบลดุซงญอ ท่านประธานศูนย์ตาดีกาประจำตำบลดุซงญอปลัด อำเภอประจำตำบลดุซงญอนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ ซักซ้อมกันก่อนนะครับข้างล่างก็มีพลุเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ข้างล่างก็มีพลุ ข้างบนก็มีพลุนะครับหลังจากที่จุดพลุเสร็จเราก็จะทำการปล่อยลูกโป่งนะครับ ตอนนี้เรารอสัญญาณข้างล่างพร้อมหรือยังครับลูกโป่ง
เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันนะคะ
ข้างล่างพร้อมยังครับลูกโป่ง พลุข้างล่างพร้อมไหมครับพลุข้างล่าง พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนับถอยหลัง5 4 3 2 1พร้อมๆกันนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมหรือยัง นับถอยหลังร่วมกันนะครับ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอจะแนะนะครับ
3 2
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีแห่งนี้นะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะมีการ มอบของที่ระลึกนะครับจาก
ให้กับประธานของเรานะคะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดุซงญอนะครับ ให้กับท่านประธานนะครับ แขกผู้มีเกียรติยังอยู่นะครับ ยังอยู่ด้านหลังนะครับ ยังไม่ลงครับ
ตั้งแถวใหม่ได้ไหมคะ
แขกผู้มีเกียรติตั้งแถวใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ข้างหลัง
ตั้งแถวใหม่นะคะภาพจะได้ออกมาสวย
เชิญครับ ภาพจะได้ออกมาสวยครับ
ๆหน้าเลยค่ะ หลังจากการมอบของที่ระลึกนะคะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
Paling sikit. Sebelah mana ni?
เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่ร่วมกันอีกสักรูปสองรูปนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนะคะท่านประธานก็จะลงไปข้างล่างนะคะถ่ายภาพกับน้องตาดีกานะคะทั้ง10ตาดีกานะคะ
พิธีกรเราอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเราไม่ได้อยู่ในเฟรมใช่ไหม
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ มีคนมาแจ้งนะคะว่ามีน้องผู้ชายนะคะได้ใส่เสื้อปาเลสไตน์นะคะ สวมรองเท้าสีน้ำเงินนะคะสูงประมาณ80 เซนนะคะ ได้พรากจากผู้ปกครองไปนะคะตอนนี้อยู่ที่เต็นท์อำนวยการนะคะใครเป็นผู้ปกครองก็สามารถมารับน้องได้ที่เต็นท์อำนวยการได้นะคะ
Yang di budak yatim dah. Budak yatim sesak dah dengan orang tua dia. Anak siapa sesak boleh mari di เต็นท์อำนวยการ dah tempat เครื่องเสียงนี่ pak เต็นท์hak si warna putih dah, tempat hak PK duduk ni dah. Boleh mencari dah. Pakai baju Palestin, pakai luar, pakai kasut biru dah.
ปาเลสไต น์
Dah. Anak siapa ataupun cucu siapa boleh mari cari di เต็นท์อำนวยการ
ค่ะต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอถ่ายภาพกับน้องๆค่ะข้างล่างค่ะเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวท่านนายอำเภอจะไปชมในส่วนของริ้วขบวนต่างๆนะครับ ขอเชิญช่างภาพนะครับ ขึ้นบนเวทีครับ ช่างภาพจากทุกสื่อขึ้นมาบนเวทีครับ เดี๋ยวเราจะ ฮัลโหล ฮัลโหลเชิญช่างภาพนะครับ จากทุกสำนักทุกสื่อทุกช่องนะครับ ขึ้นมาบนเวทีนะครับ เราจะถ่ายรูปจากมุมบนลงไปข้างล่างนะครับ ขอเรียนเชิญตอนนี้เลยนะครับ กล้องครับกล้องตั